สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นป .หก นะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่ สิบหก แล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยแบบฝึกหัดครั้งที่แล้วให้นะคะ ครั้งที่ สิบห้า เดี๋ยวให้นักเรียนนำสมุดแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำคราวที่แล้วนะคะ มาตรวจสอบดูกับคำตอบว่าถูกหรือผิดยังไงนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ที่ถามไปว่าระบบย่อยอาหารทำหน้าที่อะไรนะคะคำตอบก็คือระบบย่อยอาหารทำหน้าที่ย่อยอาหารที่เรารับประทานเข้าไป ให้เป็นสารอาหารที่มีโมเลกุลขนาดเล็ก จนสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้นะคะ คุณครูขอเพิ่มเติมให้นักเรียนหน่อยหนึ่งนะคะว่า สารอาหารที่ร่างกายรับประทานเข้าไปแล้วต้องทำการย่อย นะคะ ก็จะมีด้วยกันสามหมู่ได้แก่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต แล้วก็ไขมันนะคะ สารอาหารสามตัวนี้มันจะมีโมเลกุลขนาดใหญ่ ร่างกายก็จะทำการย่อยจนเป็นโมเลกุลขนาดเล็กที่สุด แล้วถึงจะ ซึมผ่านผนังของลำไส้เล็ก แล้วก็ดูดแล้วก็ไปยังกระแสเลือดได้นะคะ ส่วนสารอาหารประเภทวิตามินเกลือแร่และน้ำเนี่ยเป็นสารอาหารที่มีโมเลกุลขนาดเล็กแล้ว ร่างกายก็ไม่ทำไม่ต้องย่อยนะคะ สามารถดูดซึมเข้าไปใช้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองถามว่าการย่อยอาหารแบ่งเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างนะคะคำตอบก็คือแบ่งเป็นสองประเภทค่ะ ได้แก่การย่อยเชิงกลกับการย่อยเชิงเคมีค่ะ ข้อที่สามนะคะ ถามว่าการย่อยเชิงกลหมายถึงอะไรนะคะคำตอบก็คือเป็นการย่อยที่ไม่ใช้เอนไซม์ได้แก่การบดเคี้ยวอาหารในปาก การบีบตัวของเดินทางเดินอาหาร ซึ่งจะพบได้ที่หลอดอาหาร กระเพาะอาหารและลำไส้เล็กค่ะ ข้อที่สี่นะคะ โจทย์ถามว่าการย่อยเชิงเคมีหมายถึงอะไร คำตอบก็คือเป็นการย่อยอาหารโดยต้องใช้เอนไซม์นะคะ เข้ามาสลายสารอาหาร ได้แก่คาร์โบไฮเดรต โปรตีนไขมันนะคะ ซึ่งจะพบได้ในบริเวณปากปากของเรานะคะ กระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้เล็กค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ให้นักเรียนบอกชื่ออวัยวะในระบบย่อยอาหาร ห้า อวัยวะนะคะ นักเรียนอาจจะตอบมากกว่าคุณครูยกตัวอย่างให้ก็ได้นะคะ อันนี้คุณครูก็จะไล่ลงไปเลยตั้งแต่ด่านแรกนะคะ ที่เราเริ่มทำการย่อยอาหารนะคะ ก็คือปาก จากปากถัดไปก็จะเป็นหลอดอาหารนะคะ จากหลอดอาหารอาหารก็จะเดินทางไปยังกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็ต่อไปยังลำไส้เล็ก แล้วก็ลำไส้ใหญ่นะคะ นักเรียนอาจจะตอบแตกต่างจากคุณครูก็ได้นะคะ เช่นนักเรียนอาจจะมีที่คุณครูเห็นนะคะ ที่นักเรียนส่งคุณครูมาเนี่ยจะมีต่อมน้ำลายเนาะเพิ่มเข้ามา ซึ่งนักเรียนก็เป็นใช้เป็นคำตอบได้นะคะ เพราะว่าต่อมน้ำลายเนี่ยจะทำหน้าที่ผลิตน้ำลาย ซึ่งในน้ำลายก็จะมีเอนไซม์อะไมเลสอยู่ ซึ่งก็เป็น อวัยวะหนึ่งที่อยู่ในระบบย่อยอาหารนะคะ หรือนักเรียนบางคนเนี่ยจะตอบตับด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่ผลิตน้ำดีนะคะ หรือคุณครูเห็นนักเรียนบางคนเนี่ยจะตอบตับอ่อนด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าตับอ่อนเนี่ยเป็นอวัยวะที่ผลิตเอนไซม์นะคะ แล้วก็ส่งไปในลำไส้เล็กให้ลำไส้เล็กย่อยอาหารนะคะ อ่ะทีนี้คุณครูจะมาขึ้นระบบย่อยอาหารตอนที่สองนะคะ นักเรียนมาดูไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้า หกสิบ หกสิบเอ็ด ประกอบไปด้วยก็ได้นะคะ อันนี้คุณครูจะพูดถึงหน้าที่ของอวัยวะต่างๆ ในส่วนที่เป็นทางเดินอาหารนะคะ อ่ะเดี๋ยวนักเรียนมาดูไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ นักเรียนดูภาพนี้ก่อนเนาะ อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนช่องทางเดินเอ่อทางเดินอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลอดอาหารนะ นักเรียนดูตามลูกศรที่คุณครูชี้นะคะ ตรงเนี้ยนักเรียนเห็นไหมที่เป็นก้อนๆสีเหลืองสามก้อนเนี่ยค่ะ ก็คือต่อมน้ำลายนะคะ ในช่องปากของเราเนี่ยจะมีต่อมน้ำลายสามคู่นะคะ มีใต้คางนะคะ ข้างกกหู แล้วก็ใต้ลิ้นนะคะ อ่านักเรียนมาดูนะ อวัยวะแรกเลยก็คือปากนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของทางเดินอาหารประกอบด้วยสามส่วนนะคะ ได้แก่ฟัน ฟันก็ทำหน้าที่ตัด ฉีก บดเคี้ยวอาหารนะคะ ให้มีขนาดเล็กลงก่อนที่จะกลืนนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้เราถือว่าเป็นการย่อยเชิงกลค่ะ ฟันที่ทำหน้าที่ตัดก็คือฟันหน้าของเรานะคะ ฟันที่ทำหน้าที่ฉีกก็คือฟันเคี้ยวของเรานะคะ ฟันที่ทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารนะคะ ก็คือฟันกรามค่ะ ต่อไปนะคะก็คือลิ้น ลิ้นก็จะทำหน้าที่คลุกเคล้าอาหารนะคะ ให้เข้ากับน้ำลาย ให้เข้ากับน้ำย่อยนะคะ ช่วยการกลืนนะ ทำให้อาหารเนี่ยมันอ่อนนุ่ม แล้วก็กลืนลงคอได้ง่ายขึ้น และลิ้นก็ทำหน้าที่รับรสชาติของอาหารด้วยนะคะ รับรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มขมนะคะ ต่อไปนะคะก็คือต่อมน้ำลายเนาะ นักเรียนดูภาพตามไปด้วยนะคะ ต่อมน้ำลายจะมีอยู่สามคู่ค่ะ อยู่ใต้ขากรรไกรนะคะ ใต้ลิ้น แล้วก็ข้างกกหูนะคะ ทำหน้าที่ผลิตน้ำลายออกมานะคะ ซึ่งในน้ำลายเนี่ยก็จะมีน้ำ มีสารเมือก แล้วก็มีเอนไซม์นะคะ ที่ใช้ย่อยคาร์โบไฮเดรต ซึ่งเอนไซม์ที่อยู่ในน้ำลายเนี่ยมีชื่อว่าเอนไซม์อะไมเลสนะคะ ทำหน้าที่ย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลนะคะ ย่อยสารอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ถัดจากปากก็คือหลอดอาหารนะคะ เป็นท่อตรงยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ อยู่หลังท่อลม อยู่หลังหลอดลมนะคะ มีกล้ามเนื้อที่สามารถหดและขยายตัวได้ หลอดอาหารทำหน้าที่อะไร หลอดอาหารจะทำหน้าที่ลำเลียง แล้วก็ส่งอาหารไปยังกระเพาะอาหารนะคะ โดยกล้ามเนื้อเนี่ยของของหลอดอาหารก็จะบีบตัว บีบตัวหดตัวนะคะ เพื่อทำให้ดันให้อาหารเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านลงไปได้ การที่กล้ามเนื้อมันบีบตัวหดตัวเนี่ยค่ะ เขาจะเรียกว่ากระบวนการเพริทอนซิสนะคะ อ่าทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ ขั้นตอนการกลืนอาหารนะคะ และการลำเลียงอาหารลงสู่กระเพาะอาหารมีด้วยกันสามขั้นตอนค่ะ นักเรียนดูไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ตอนแรกขั้นตอนที่หนึ่งก็จะเป็นการเคี้ยวอาหาร ฝาปิดกล่องเสียงจะยกตัวสูงขึ้น กล้ามเนื้อหูรูดที่อยู่บริเวณหลอดอาหารหดตัว ขั้นตอนที่สองขณะกลืนอาหาร ฝาปิดกล่องเสียงก็จะเลื่อนลงมาปิดกล่องเสียง กล้ามเนื้อหูรูดที่อยู่บริเวณหลอดอาหารมีการคลายตัว และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สามนะคะ กล้ามเนื้อหลอดอาหารหดตัวและคลายตัวเพื่อช่วยลำเลียงอาหารลงไปยังกระเพาะอาหารค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนมาดูหน้าที่ของอวัยวะต่างๆนะคะ ต่อจากหลอดอาหารก็คือกระเพาะอาหารนะคะ อยู่ในช่องท้องค่อนไปทางฝั่งซ้ายมือนะคะ มีกล้ามเนื้อหนาแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดี กระเพาะอาหารของเราเนี่ยสามารถขยายได้นะคะ สี่สิบ เท่า ถ้าสมมุติว่าเรารับประทานอาหารเข้าไปในปริมาณมาก กระเพาะอาหารของเราก็จะขยายขนาดได้ตามปริมาณของอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ กระเพาะอาหารจะประกอบด้วยเซลล์สามชนิดที่ทำหน้าที่แตกต่างกันดังนี้ค่ะ หนึ่ง กระเพาะอาหารจะทำหน้าที่สร้างสารเมือกนะคะ ก็คือจะมาเคลือบ ตัวกระเพาะอาหารนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำย่อยเนี่ยไปย่อยเนื้อเยื่อของกระเพาะอาหารนะคะ สอง ก็คือจะทำหน้าที่สร้างกรดไฮโดรคลอริกนะคะ นักเรียนจำชื่อกรดตัวนี้นะคะ กรดไฮโดรคลอริกเนี่ยบางทีมันเป็นชื่อวิทยาศาสตร์นะคะ บางทีเขาจะเรียกว่ากรดเกลือนะคะ กรดเกลือ ซึ่งกรดเกลือเนี่ยมันจะหลั่งออกมาเพื่อที่จะปรับให้สภาพของกระเพาะอาหารของเราเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ และสามกระเพาะอาหารเนี่ยจะผลิตจะสร้างเอนไซม์เพปซินนะคะ เอนไซม์เพปซินตัวนี้ มันจะทำหน้าที่ย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนเท่านั้นนะคะ ให้มีขนาดเล็กลงค่ะ ทีนี้มันยังไม่ได้เล็กที่สุดนะคะ มันก็ต้องถูกส่งต่อไปให้ลำไส้เล็กเนี่ยช่วยย่อยต่ออีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูข้อสองนะคะ ทำไมกระเพาะอาหารของเราถึงต้องสร้างกรดไฮโดรคลอริกนะคะ เพราะว่าพอพอผลิตกรดไฮโดรคลอริกออกมาเนี่ย ในกระเพาะอาหารจะมีสภาวะที่เป็นกรด ซึ่งเป็นสภาวะที่เอนไซม์เพปซินตัวนี้ค่ะ ทำงานได้ดีเต็มที่เลย นะคะ มันก็เลยเอื้อกันนะคะ ช่วยให้เกิดการย่อยย่อยโปรตีนได้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ นอกจากในกระเพาะอาหารเนี่ยจะมีเอนไซม์เพปซินที่ช่วยในการย่อยโปรตีนแล้วเนี่ยยังมีเอนไซม์อีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อเอนไซม์เรนินนะคะ ซึ่งเอนไซม์เรนินตัวเนี้ยก็ย่อยโปรตีนเหมือนกัน แต่มันจะจำเพาะเจาะจงเฉพาะโปรตีนที่อยู่ในน้ำนมเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะ ถัดจากกระเพาะอาหารก็จะอาหารที่บางส่วนที่ยังย่อยไม่ได้โมเลกุลที่เล็กที่สุดเนี่ย ก็จะถูกส่งต่อไปย่อยที่ลำไส้เล็กค่ะ ลำไส้เล็กเนี่ยเป็นอวัยวะที่รับอาหารต่อมาจากกระเพาะอาหารนะคะ มีลักษณะเป็นท่อขดยาวเนี่ยค่ะ ประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร ซึ่งยาวมากๆเลยนะคะ กว้าง ท่อกว้างประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ม้วนขดอยู่ภายในช่องท้องของเรานะคะ ลำไส้เล็กทำหน้าที่อะไรคะนักเรียน ทำหน้าที่ย่อยอาหารนะคะ หนึ่งเลยคือย่อย สอง พอย่อยเสร็จมันจะดูดซึมสารอาหารเลยค่ะ ดูดซึมไปที่ผนังของลำไส้เล็กเนี่ยค่ะ แล้วก็เข้าไปยังกระแสเลือด แล้วเลือดก็จะลำเลียงสารอาหารต่างๆที่ย่อยแล้วไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะ ในลำไส้เล็กเนี่ยจะเกิดการย่อยอาหารมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าจะมีเอนไซม์ทุกชนิดเลยที่สามารถย่อยอาหารได้ แล้วการย่อยอาหารเนี่ยก็จะสิ้นสุดลงที่ลำไส้เล็กนะคะ ก็จะไม่มีการย่อยอาหารต่อแล้วจากลำไส้เล็กนะคะ ซึ่งในลำไส้เล็กเนี่ยมันสามารถย่อยอาหารได้มากที่สุดเลย เพราะว่ามันเอ่อก็จะได้รับน้ำดีนะคะ ที่ผลิตจากตับเนี่ยอยู่ในเก็บอยู่ในถุงน้ำดี แล้วก็จะส่งมาให้ลำไส้เล็กเนี่ยค่ะ แตกตัวไขมัน ส่วนตับอ่อนตรงนี้นะนะคะ นักเรียน ตับอ่อนก็จะทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อย ผลิตเอนไซม์ต่างๆ แล้วก็ส่งมาให้ลำไส้เล็กเนี่ยช่วยย่อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในลำไส้เล็กเนี่ยจะมีเอนไซม์นะคะ เอนไซม์ที่สามารถย่อยน้ำตาลได้นะคะ จะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าเอนไซม์แลคเตส เอนไซม์ซูเคส แล้วก็เอนไซม์มอลเทสนะคะ แล้วก็ยังมีเอนไซม์อีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อเอนไซม์ทริปซิน ซึ่งเอนไซม์ทริปซินเนี่ยจะถูกสร้างที่ตับอ่อนนะ แล้วมันก็จะส่งมาที่ลำไส้เล็กเพื่อช่วยย่อยโปรตีนนะคะ ให้เป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดนะคะ แล้วมันก็จะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด ต่อไปนะคะ ถัดจากลำไส้เล็กก็จะเป็นลำไส้ใหญ่นะ ลำไส้ใหญ่ก็จะเป็นท่อเนี่ยค่ะ อยู่ต่อจากลำไส้เล็กเลย มีความยาวสั้นกว่ามากเลยนะคะ แค่ หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วก็มีความกว้าง หก เซนติเมตรนะคะ ทีนี้ลำไส้ใหญ่เนี่ยจะทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารที่มันยังเหลืออยู่ในกากอาหารนะคะ กลับคืนสู่ร่างกายนะคะ เช่น ดูดซึมน้ำ ดูดซึมวิตามินเกลือแร่ต่างๆ น้ำตาลกลูโคสที่มันยังหลงเหลืออยู่เนี่ยกลับคืนสู่ร่างกายนะคะ ส่วนกากอาหารที่ ไม่สามารถย่อยได้เอ่อไม่สามารถย่อยได้แล้วก็จะถูกขับออกมานะคะ เป็นกากอาหารเป็นของเสียเป็นอุจจาระนะคะ ออกทางทวารหนัก อ่ะทวารหนักนะคะ ก็จะทำหน้าที่ขับกากอาหารที่สะสม แล้วก็รวมตัวกันอยู่ในลำไส้ตรงนะคะ ออกจากร่างกายในรูปของอุจจาระนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูอวัยวะตับนะคะ ตับจะทำหน้าที่ผลิตน้ำดีนะคะ ซึ่งมีสีเขียวเข้ม มีกลิ่นฉุน แล้วก็ส่งไปเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีกลมๆสีเขียวตรงนี้นะคะ นักเรียน น้ำดีก็จะถูกส่งเข้าไปที่ลำไส้เล็กนะคะ เพื่อช่วยแตกตัวไขมัน ทำให้ไขมันมันแตกเป็นเม็ดเล็กลงนะคะ โดยท่อส่งน้ำดีของตับเนี่ย และท่อส่งเอนไซม์ที่มาจากตับอ่อน ก็จะเปิดที่ลำไส้เล็กส่วนต้นเมื่อมีการย่อยอาหารเกิดขึ้นนะคะ ตับอ่อนนะคะ ชิ้นยาวๆตรงนี้นะคะ จะทำหน้าที่สร้างเอนไซม์หลายชนิดนะคะ ที่ใช้ในการย่อยสารอาหาร พอผลิตเสร็จก็จะส่งไปให้ลำไส้เล็กนะคะ ตับอ่อนเนี่ยจะเหมือนเป็นโรงงานผลิตนะคะ แต่ว่าตัวมันเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ย่อยนะ แค่ผลิตน้ำย่อยแล้วก็ส่งไปให้ลำไส้เล็กเนี่ยทำหน้าที่ย่อยค่ะ อ่ะถุงน้ำดีตรงนี้นะคะ ก็ทำหน้าที่เก็บน้ำดีที่ผลิตจากตับ แล้วก็ส่งต่อไปที่ลำไส้เล็กนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูอธิบายขยายความคำว่าเอนไซม์หน่อยนะคะ เอนไซม์คืออะไร เอนไซม์เนี่ยเป็นสารอินทรีย์ประเภทโปรตีนนะคะ ที่สร้างขึ้นโดยเซลล์ของสิ่งมีชีวิต ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆ เอนไซม์มีความสำคัญต่อกระบวนการต่างๆในร่างกายของเรา เช่น เอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการย่อยอาหาร เราจะเรียกว่าน้ำย่อยนะคะ ซึ่งในอวัยวะต่างๆเนี่ยจะมีน้ำย่อยที่มีชื่อเรียกแตกต่างกัน แล้วก็ทำหน้าที่ย่อยสารอาหารประเภทต่างๆกันด้วยนะคะ อ่ะนักเรียนดูภาพตัวนี้นะคะ สีเหลืองๆเม็ดสีเหลืองนี่คือเอนไซม์ ส่วนสีแดงก็คืออาหารนะคะ เวลามันเจอกันเนี่ยมันก็จะจับตัวกันแล้วก็ไปย่อยนะคะ เช่นในกระเพาะอาหารของเราจะมีเอนไซม์ชื่อเพปซินนะคะ ก็จะทำหน้าที่ย่อยโปรตีนนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีไขมันหรือมีคาร์โบไฮเดรตลงมาในกระเพาะอาหารเนี่ย เอนไซม์เพปซินตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถย่อยได้ เพราะว่าเอนไซม์เพปซินมันจะจำเพาะเจาะจงเฉพาะว่ามันจะย่อยแค่โปรตีนเท่านั้นนะคะ ส่วนไขมันคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันก็จะถูกส่งต่อไปลำไส้เล็กค่ะ เพราะว่าในลำไส้เล็กเนี่ยมันจะมีเอนไซม์ทุกชนิดเลยที่สามารถย่อยได้นะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวคุณครูจะขอจบคลิประบบย่อยอาหารตอนที่สองไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคราวนี้จะไม่มีการบ้านนะคะ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยไปทบทวนบทเรียนนะคะ นักเรียนจะไปอ่านในหนังสือก็ได้ หรือดูคลิป หลายๆรอบก็ได้ ดูครั้งตอนที่สอง ตอนที่หนึ่ง ดูประกอบกันไปนะคะ นักเรียนจะได้ เอ่อ เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ